คุณเคยแปลกใจไหมว่าทำไมการพบเจอใครบางคน มันถึงทำให้เรารู้สึกพิเศษมากกว่าคนทั่วไป เหมือนมีแรงบางอย่างดึงดูดและเหนี่ยวนำให้คุณละสายตาออกจากเขาไม่ได้ ทั้งรอยยิ้มการพูดจาจนคุณหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ รู้สึกถูกชะตาและคุ้นเคย รู้นิสัยใจคอกันเหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อน มีสัมผัสสามารถสื่อสารความรู้สึกถึงกันและกันได้ แม้ไม่ได้พูดกัน รู้สึกห่วงใยหวังดี อยากไปอยู่ใกล้ๆคอยดูแล แต่เมื่อต้องแยกจากพลัดพรากหรือว่าห่างไกลกัน ก็รู้สึกเหมือนบางอย่างในชีวิตขาดหายไป มันโหยหามันคิดถึง มันรู้สึกว่างเปล่าในใจ แต่เมื่อได้มาพบกันจิตใจมันก็รู้สึกเป็นสุขอบอุ่นใจ ราวกับได้พบเจอสิ่งสำคัญของชีวิตที่ตามหามานาน มีความเชื่อทางปรัชญาศาสนา อธิบายความเชื่อมโยงนี้ว่า ดวงจิตของมนุษย์เป็นสิ่งที่เก่าแก่และมีมาเนิ่นนาน และวนเวียนกลับมาใช้ชีวิตหลายครั้งหลายหน ในทุกๆการกระทำความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์หรือว่าผู้คน จะถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้ในดวงจิต ที่เป็นเหมือนแหล่งพลังงานที่ลึกลับและซับซ้อน และเมื่อได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะถูกเหนี่ยวนำให้รู้สึกคุ้นชินกับข้อมูลเดิมๆ ทั้งความชอบพอ รักใคร่ ความรู้สึกสนใจหรือว่าโกรธเกลียด ผู้คนที่เราพบเจอใน